ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดยแอป Blockdit ฟังพอดแคสต์ใน Blockdit ความคิดจะไม่ติดอยู่บนถนน บริษัทกาแฟดำจำกัด ยังเกาะติดเรื่องของผลการเลือกตั้งโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนอยู่นะครับ ผมได้คุยกับนักวิชาการมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ทั้งวันวันนี้ตอนเช้า จนถึงประมาณบ่ายสองโมง ก็ยังไม่รู้ว่าใครแพ้ใครชนะ มาถึงตอนนี้ก็ยังต้องลุ้นกันอยู่ครับ เพราะว่ายังมีอีกหลายรัฐที่ยังนับคะแนนไม่เสร็จ และหนึ่งในคนไทยที่ติดตามเรื่องเลือกตั้งอเมริกันใกล้ชิดมากคือคุณนิกกี้คุณนิโคลเทริโอเนี่ยนะครับ หลายท่านอาจจะนึกว่าท่านเป็น entertainer เป็นศิลปินทำไมถึงสนใจการเมืองอเมริกันพอผมคุยกับคุณนิกกี้นี่ ผมงงเลย โอ้โห ติดตามอย่างใกล้ชิด แล้วก็มีแนวทางที่จะวิเคราะห์ในแง่มุมของคนที่ติดตามข่าวสาร เป็นคนบ้าข่าวอีกคนหนึ่งเลยนะครับ สวัสดีครับนิกกี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุทธิชัยสวัสดีทุกๆคนนะคะ
<laughs> เป็นยังไง <laughs> ตั้งแต่ติดตามข่าวมาตั้งแต่เช้า
แล้วก็เอ่อ
หัวใจหยุดเต้นไปช่วงไหนบ้างไหม
เอ่อเป็นช่วงๆค่ะ
<laughs> ครับ
หัวใจหัวใจจะวายเป็นช่วงๆค่ะ แล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมาใหม่
เออ เหรอเออ
คือ ทุกครั้งที่เอ่อคะแนนเข้ามานะคะ แล้วก็ตรง electoral เอ่อคะแนน electoral มันขยับเขยื้อน
อืม
ทีนี้เนี่ยมันเหมือนดูแบบดูการแข่งขันเหมือนดูแบบเขาแข่งม้าแข่งอะไรกันที่มันแบบใครจะเข้าเส้นชัยก่อนนะคะ
ใช่ใช่
ใครจะถึงสองร้อยเจ็ดสิบก่อนเนี่ย
ครับอืม
มันคือแบบโอ้ my god ค่ะ
แล้วจนถึงนาทีนี้นะ นิกกี้จนถึงนาทีนี้นะครับยังไม่รู้นะ
ยังไม่รู้
เพราะว่ายังอีกหลายรัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมิชิแกนไม่ว่าจะเป็นวิสคอนซินจอร์เจียนอร์ทแคโรไลนาและก็เพนซิลเวเนียเนี่ย
ค่ะ มิชิแกน ค่ะ ค่ะ
ยังนับไม่หมดรวมกันรวมกันสี่ห้ารัฐเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดเสียง
ใช่ ค่ะ ห้ารัฐ
ใช่เจ็ด
จริงค่ะ
ครับอ่า
คืออย่างเพนซิลเวเนียก็ยี่สิบ ยี่สิบ Electoral College นะคะมิชิแกนสิบหก
ครับ
วิสคอนซินสิบ
อืม
จอร์เจียสิบหก แอริโซนาสิบเอ็ดแอริโซนาเขาเขาเรียกหรือยังคะเขา
อืม
call หรือยังคะคุณสุทธิชัยยังนะคะ
อาริโซนาน่าจะน่าจะไบเดนแล้วน่าจะไบเดนแล้วครับ
ไบเดนแล้ว
ใช่
โอเคค่ะ
อืมนี่
อันนี้ตอนนี้เนี่ยกี้ ตัวเลขเนี่ยเต็มโต๊ะเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยดู <laughs> ตัวเลขคุย
โอ้โหนี่สุดยอด อันนี้อันนี้เขียนเองจดเองแล้วก็รุ่นเองด้วยนะอ่าฮะอ่า
เพราะว่าเพราะว่าส่วนของหลายๆคนอาจจะงงว่าเอาจะจะมาอินอะไรมากมายนะคะ แต่จริงๆแล้วคือกี้ก็เป็นคนอเมริกันซึ่ง
ใช่ ครับครับ
กี้ก็ได้ใช้สิทธิ์อเมริกันลงคะแนนเสียงเป็น absentee ballot ก็คือ
เหรออ๋อ
ส่งทางไปรษณีย์
อ๋อเหรออ๋อนิกกี้นี่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงด้วยใช่ไหมอ๋อ
ไปที่อเมริกาใช่ค่ะ ลงลงแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้ อืม
การที่ยังไม่ฟันธงว่าใครได้เป็นประธานธิบดี เพราะว่าเรายังนับคะแนนไม่หมดนะคะ พวก mail in ballots
อืม
อย่างคะแนนเสียงของเราเราเราก็ถือว่ามันเป็นคะแนนเสียงของเรานะคะ มันก็ต้องนับ
ครับ ครับ
แต่อย่าง President Trump ได้ออกมาตอนบ่ายๆที่เราได้ดูกันนะคะว่า
ใช่ ใช่ใช่
บอกว่าโอเค ชนะแล้วไม่ต้องไปนับมาแล้วหลังหลังจาก November third เนี่ยไม่ต้องนับแล้ว
ไม่ต้องหนักใช่
ชนะแล้วอะไรอย่างนี้
ครับ
แต่ว่าไบเดนก็ได้ออกมาบอกว่า
อืม
it ain't over until every vote is counted
ใช่ใช่ต้องนับทุกคะแนนต้องนับทุกคะแนน
<laughs> ต้องนับให้หมด
เออต้องนับให้หมดในฐานะเป็นคนอเมริกันเนี่ยนิกกี้คิดว่า
ค่ะ
ไอการนับคะแนนมันต้องนับหมดไหมเพราะว่าเขาบอกว่าแต่ต้องปั๊มสแตมป์เกาะวันที่สามนะไม่ใช่วันที่สี่ไม่ได้นะต้องวันที่สามใช่ไหมเคาะ
ใช่ โอ้ย
เออ
คุณสุทธิชัยคะไอ้
ครับ
mail-in ballot เนี่ย มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะแล้วทำต้องทำอย่างรอบคอบที่สุด
ครับ อืม
คือเราอ่านเราเราต้อง register to vote ก่อน พอ register เสร็จ
อืม อืม
เขาก็จะต้องเอ่อดูว่า โอเค เราเนี่ย
อืม
ในรัฐนี้เนี่ยเขาจะต้องโอเค
อืม
you are registered in this uh, state
ครับ
แล้วเขาก็จะส่งส่งตัว mail in ballot มาให้เป็น absentee ballot
อืม อืม
แล้วไอตอนที่เรา register เนี่ยลายเซ็นของเราเนี่ยจะต้อง match กับที่เราเซ็นตรงตัว
อืม
ballot ตัวจริง ซึ่งเราส่งไป
ครับ
ทีนี้ที่มันนับกันช้าเนี่ย เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ใส่เข้าไปแล้วก็นับนับนับเขาจะต้องเอา
ครับ
signature หรือลายเซ็นของเราเนี่ยเทียบ
ครับ
ที่เรา register กับตัวจริงต้องเทียบ้มันต้องเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ
อ๋อเหรออ๋อโอ
ไม่งั้นคอมพิวเตอร์มันก็จะมันก็จะทิ้งมันไปทิ้งมันไป
โอ้โห reject มันก็ มันก็จะ reject ออกไปเลยใช่ไหมถ้าไม่เหมือนกันอ๋ออ๋อเออเออ
reject ไป ใช่ค่ะ เพราะเพราะฉะนั้นเอ่อ บอกได้เลยว่ากี้เป็นเดโมแครต <laughs> น่าจะดูอาการออก
อ่ <laughs> ดูอาการออกนะดูอาการออกเป็นเดโมแครตนะเออ
น่าน่าจะดูออกนะคะ
แล้วก็ ในฐานะเป็น absentee voter เนี่ยเราจะไปลงทะเบียนที่รัฐไหน
ค่ะ
รัฐ
สำหรับกี้ไปที่อิลลินอยค่ะเพราะว่าเอ่อ
เอลินอย
เรียนหนังสือจบที่ที่อิลลินอยแล้วก็มีมี
ครับ
address ที่เอ่อ เยอะแล้วอยู่นานที่สุดก็คือที่รัฐอิลลินอย
ที่ได้สัญชาติอเมริกันเพราะ
ซึ่งอิลลินอยก็ได้ไปไบเดน
เพราะคุณพ่อใช่ไหมที่ได้สัญชาติอเมริกันนี่ได้ได้โดนตอนเกิดเลยหรือว่าไปได้ตอนเกิดเลยใช่ไหมเพราะคุณพ่อ
คุณพ่อ อ๋อที่กี้เกิดเกิดที่อเมริกาค่ะ
อ๋อเกิดอเมริกาดังนั้นก็เลยปี
ค่ะ
สัญชาติเป็นอเมริกันถือพาสปอร์ตอเมริกัน
อเมริกัน ใช่ค่ะ
อ๋อเออแล้วก็ทุกครั้งก็ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ทุกครั้งค่ะแต่ไม่
อืม
ไม่ไม่เคยตื่นเต้นหัวใจจะวายเท่าครั้งนี้
เออ
สองพันสิบหก ตอนฮิลลารีไม่ได้ไม่ได้ตื่นเต้นเพราะ
อืม
จำได้เลยวันนั้นเนี่ยเอ่ออยู่ข้างนอกค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็คิดว่ายังไงฮิลลารีชนะ
อืมอ๋อเหรอ
จำได้ว่าตอนที่ทราบว่าทรัมป์ชนะนี่คือร้องจากเลยเพราะว่าตกใจ
อืม ตกใจมากช็อกเลยอืม
ว่าเอ๊ะเราไม่ได้คอยลุ้น
อืมอืม
แต่ครั้งนี้เราเราลุ้นมากแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่า
อืม
มันจะสูสีขนาดนี้ด้วยปัญหาหลายๆอย่างในอเมริกาตอนนี้
ใช่ ครับอืม
คิดว่า
อืม
ทุกคนไม่ประมาท
ครับอืม
แต่ ความความแบ่งแยกระหว่างทรัมป์กับไบเดนก็ยังชัดเจนมากนะคะมัน
อืม อืม
มันมันแทบจะครึ่งต่อครึ่งเลย
ใช่แบ่งห้าสิบห้า
เอ่อที่เป็นเอ่อ
อืม
ใช่ค่ะ
ห้าสิบห้าสิบเลยนะอืมอืม
ใช่ อย่างไอ้พวก Blue Wall เนี่ยนะคะพวก
ครับ
Democrat รัฐ Democrat เราก็ยังหวังกันอยู่
อืม
Pennsylvania Michigan Wisconsin นะคะ
อืมอืม
แต่ว่ารัฐที่เป็นพวก swing state battleground state เนี่ยมันมันไปเอ่อไปทรัมป์ได้ไป
ใช่
ก็ตกใจนิดนึง ช่วงกลางวันก็หัวใจวายไปครั้งหนึ่ง
<laughs> ตอนที่เขาได้ฟลอริดาใช่ไหมตอนที่เขาได้โอไฮโอตอนนี้เขาได้เท็กซัสอะไรแต่ว่าเป็นของเขาอยู่แล้วนี่จะไปช็อก
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ มันเป็นของเขา
จะไปตกใจอะไรจะไปหัวใจวายอะไรของเขาอยู่แล้ว
เป็นของ แต่เราก็แอบหวังเล็กๆว่าเอ่
<laughs> เออ <laughs> เออ
ออย่างเช่น คือโอไฮโอมันมันเป็นแบบ
อืม
if you win Ohio you win the presidency ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เราก็อยากจะให้มันแต่มันมีหลาย
อืม
ๆ ด่านนะคะ คุณสุทธิชัยที่กี้ติดติดตามข่าวของของคุณสุทธิชัย
ครับ
แล้วก็ข่าวทุกทุกสำนักเลยนี่คือดูข่าวเยอะมากนะคะ
ครับ อืม ครับอืม
มันจะมีแบบเป็นด่านด่าน
อืม
ด่านด่านที่แบบว่า
อืม
ทรัมป์นี่ผ่านทุกด่านเลย อันนี้เหลือสุดท้ายก็คือเพนซิลเวเนีย
ใช่ใช่เหลือเพนซิลเวเนียแล้วถ้าเราให้เพนซิลเวเนียเข้าไปเนี่ยก็แล้ววิเอ่อไบเดนยังมีสิทธิ์ชนะนะครับ ถ้าได้วิสคอนซิน
มีค่ะ
มิชิแกนใช่ไหมอ่าไหนลองวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยสิ
ค่ะ
ว่าไบเดนจะมีโอกาสชนะได้ยังไงอ่า
<laughs>
ในฐานะเป็นคนลุ้นและเป็นเดโมแครตแล้วก็เป็นคนมีสิทธิ์ออกคะแนนเสียงด้วยอืม
ก็
อืม
ก็ มิชิแกนนะคะ มิชิแกนแล้วก็วิสคอนซินจอร์เจีย
อืม
แอริโซนานี่ call แล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้ไม่ได้โอเค
ขอแล้วขอแล้วนะยืนยันนะทีมงานผมเนี่ยขอแล้วอืม อ่าขอแล้วได้เท่าไหร่ได้
อ๋อ งั้น
สิบแอริโซนาสิบเอ็ดเสียงได้แล้วครับ ห้าสิบเอ็ด
ได้แล้วนะคะ
ได้ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ทรัมป์ได้สี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์นี่ได้ละ
โอเคงั้นคือถ้าถ้าเขาได้ทั้งวิสคอนซินเขาแต่เขายัง
อ่า อืม
คือถ้าเขาได้เพนซิลเวเนียวิสคอนซินมันจะไปถึงสองร้อยคุณสุทธิชัยเดี๋ยวเลขที่มันนั่นละเดี๋ยวแป๊บนึง
สองร้อยเท่าไหร่สองสอง เพนซิลเวเนียนี่ต้องให้ทรัมป์ไปแล้วล่ะใช่ไหมเพนซิลเวเนียน่าจะเป็นของทรัมป์แล้วล่ะ
ต้อง ฮะ
อ่าน่าจะนะ
เพราะว่ามันมันมันนำเยอะมากถูกไหมคะ
น่าจะ ใช่ใช่ใช่น่าจะสมมติว่าลืมไปเลยเพนซิลเวเนียเหลือวิสคอนซินมิชิแกนจอร์เจีย นอร์ทแคโรไลนา
วิสคอนซินมิชิแกนจอร์เจีย โอเคก็
อืม อืม
สิบหก ยี่สิบหก twenty-six sixteen
อืม
um two two three four
อืม
oh my goodness
ถึงไหม ถึงไหม
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงตอนนี้เท่าไหร่คะตอนนี้
ไม่ถึงสองร้อยเจ็ดสิบ สามสองสามแปดสองสามแปดสองสามแปดนี่
สองสามแปดสามแปดเดี๋ยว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 ค่ะอู้ถึงถึงถึง
บวกบวก ครับ ถึงเหรอสองสามแปดนี่บวกนี่แล้วนะ บวกอาริโซนาแล้วนะ
ค่ะ
อ่าฉะนั้น
ค่ะ
เหลือที่นิกกี้คิดว่าเขาจะได้เนี่ยคือวิสคอนซินมิชิแกนจอร์เจีย
ค่ะ
อ่า
ค่ะค่ะ
นักอ่าเท่าไหร่
ถึงค่ะ
เท่าไหร่
ถึงนะคะ
ครับ
ถึงไหมคะถูกไหมคะ
สอง อืม ถึงไหม <laughs> ถึงไหม
คุณสุทธิชัยได้ที่บวกเลขเหรอโอเคสิบหกสิบสิบ
มิชิแกน
อ่ามิชอ่าบวก
จอร์เจีย
อ่ามิชิแกนสิบหกจอร์เจียสิบหก
อ่าฮะ
วิสคอนซินสิบอ่าเท่าไหร่
สิบอ่าฮะอ่าฮะ
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบเหรอ
one two three four
สองสามแปดบวกสิบหกสิบสองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบว้าได้เนี่ยว่ะ <laughs> ได้ได้ได้
ก็ได้ก็ได้ได้
<laughs> ถ้าได้วิสคอนซินมิชิแกนและจอร์เจียนะ แต่ว่ามันก็ยังเสี่ยงอยู่
ค่ะ
เพราะว่าทรัมป์ก็มีสิทธิ์ลุ้นพอสมควร เพราะคะแนนสูสีกันมาก อืมอืมครับ
ที่มีคำถามค่ะว่า
อืม
ถ้าทรัมป์ถึงสองร้อยเจ็ดสิบก่อนแต่ว่าไบเดนมาถึงสองร้อยเออ
อืม ไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ใครถึงสองร้อยเจ็ดสิบก่อนอีกคนหนึ่งจะไม่ถึงครับ
ไม่ได้
อีกคนหนึ่งจะไม่ใช่จบเลยครับ
ก็คือจบ ก็คือจบ
ใครถึงสองร้อยเจ็ดสิบก่อนคือจบ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยยังนับกันอยู่เอ่อทั้งหมดที่เอ่ยชื่อรัฐทั้งหลายแหล่นี่แหละครับ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นก็เป็นอันว่าต้องรอไปอีก ผมมาถึงพรุ่งนี้และมะรืนนี้ อืม อืม
เขาบอกกันว่าเอ่อ
อืม อืม อืม
วิสคอนซินมิชิแกนนี่อาจจะวันศุกร์เลยนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับอืม
ใช่
อืม ครับ
แล้วแล้วทีนี้เนี่ย
อืม อืม
คือที่ที่การการปกครองของทั้งสองคนเนี่ยมันมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
อ่านโยบายทั้งสองคนเนี่ยวิเคราะห์ให้ฟังในฐานะเป็นในฐานะเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
นโยบาย
วิเคราะห์ให้ฟังว่ามองในแง่ของคุณนิกกี้เนี่ยมองยังไงต่างกันยังไงทำไมถึงเลือกไบเดน
ค่ะ จริงๆแล้วคือกี้ชอบทรัมป์นะคะ
อืม
คือเขาเป็นคนที่ดูอ่ะไม่น่าเบื่อแล้วก็ไม่
อืม มีสีสัน มีสีสัน
un unpredict unpredictable ก็คือ
อืมอืมอืม
ไม่ไม่รู้ว่าเขาจะไปในทิศทางไหนแล้วก็เหมือนเป็นคนตัดสินใจอะไรก็เด็ดขาด
อืม อืมอืม
แต่ว่าในเวลาเดียวกันเนี่ยเหมือนกับปัญหา
อืม
เวลาเราตัดสินใจอะไรเร็วแล้วก็
อืม
ใช้ executive order ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ Congress ก็ไม่ไม่ผ่านสภาผู้แทนราษฎร
อืมอืม อืม อืมอืม
มีความรู้สึกว่า ความไม่แน่นอนมันจะมันจะเยอะสี่ปีที่ผ่านมานะคะ
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วคิดว่าไบเดนแล้ว โดยเฉพาะที่มีแคมาลาแฮร์ริสที่จะเป็นถ้าชนะเนี่ยได้เป็น
ครับรอง
เอ่อรองประธานาธิบดี
อืม
คนแรกที่เป็นผู้หญิง แล้วก็เป็นคนเอเชียเป็นลูกครึ่งเอเชียอีก
อืมอืม อืมอืม
ก็ทำให้มันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
เราอยากจะเห็นนะคะ
อืมอืม
ใช่แล้วก็อยากจะกลับไปเป็นพันธมิตรกับ เอ่อ allies กับ กลับไป สู่ order เดิม
อืมอืมอืม
เอ่อเป็นทิศทางของโอบามา
อืมอืม
อยากจะกลับไปตรงนั้นค่ะ
อืมอืม
คือคือ ให้มัน calm down กว่านี้ที่มีความรู้สึกว่าโลกตอนนี้เนี่ยมัน มันวุ่นวายมาก
ครับเพราะเพราะทรัมป์เหรอ
ใช่ ค่ะ
คุณนิกกี้คิดว่าเพราะทรัมป์เหรอ
ไม่ใช่ เอ่อเพราะเพราะโซเอ่อเพราะ โซไอ เขาเรียกว่าอะไรนะคะเอ็ม
อืม
Twitter แล้วความเร็วของ
Twitter โซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดีย
โซเชียลมีเดีย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ order of things มันจะ ไม่ค่อยมี
อืม อืม
หรือหรือมันมีแต่เราตามมันไม่ทัน
ครับ
ในฐานะที่เราเป็น จะเป็นประชาชนคนหนึ่งที่แบบ
อืมอืม
ตื่นมาแล้ว
อืม
อ้าว
อืม
เป็นอย่างนี้เหรอ เป็นอย่างนี้เหรอ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือกี้กี้จะแคร์เรื่อง
อืม
climate change มากนะคะ
อ่าอืม
แล้วที่ไบเดนนโยบายของไบเดนคือสิ่งแรกที่เขาจะทำตอน ถ้าเขาได้เป็นประธานาธิบดีก็คือกลับไป
อืม
กับ Paris Agreement
อืมอืม
เป็นสิ่งแรกที่ ที่ทรัมป์ได้ pull out ตอนเป็นประธานาธิบดี
ใช่ใช่
แล้วก็รู้สึกตกใจมาก
อืม
เพราะว่าในโลกเราตอนนี้เนี่ย
อืมอืม อืม
สิ่งที่เราต้องดูแลมากที่สุดก็คือ
อืม
our environment
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ก็เลยแบบ
อืม
เออ
อืม เออถ้าทรัมป์สมัยที่สองนี่เออเลยนะเออ
<laughs>
ก็
ก็
อืม
มันก็จะเป็นอะไรที่
อืม
น่าจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะคะดราม่าเยอะ
อืม ดราม่าจะเยอะดราม่าจะเยอะแต่ Twitter จะเยอะ ในเอ่อนิกกี้ช่วยอธิบายวิธีการที่เขาเอาส่งบัตรเลือกตั้งให้เราเนี่ยแล้วก็กรอกเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเห็นว่ามันมีหลายชั้นหลายขั้นตอนเลยคนไทยที่ไม่เคยใช้สิทธิ์ผ่านไปรษณีย์นี่อาจจะไม่เข้าใจลองเล่าให้ฟังว่าไอ้การกรอกบัตรเลือกตั้งเนี่ยทำยังไงแล้วมันมีกี่ใบแล้วต้องใส่ซองยังไงเพราะว่าผมอ่านเจอแล้วบอกเออมันก็ยุ่งยากพอสมควรนะอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ยุ่งยากมากเลยค่ะแล้วก็
ครับ
สิ่งแรกเลยเราก็คือ เอ่อ register to vote by mail นะคะ
ใบเมลนะจดทะเบียนลงทะเบียนไปลงทะเบียนว่าเราขอใช้สิทธิ์ซึ่งเราต้องแสดงบัตรอะไรไม่มีบัตรประชาชนเนี่ยคนอเมริกันนี่ใช่อะไร
ก็ใช่ค่ะจดทะเบียน เอ่อเราต้องมี social security
อ่า
เป็นเลขเลขประจำตัวของเราค่ะซึ่งเราก็กรอกไปไปในในอีเมลเนี่ยแหละค่ะ
อืมอืมอืม ครับอืม
เสร็จแล้วเราก็จะต้องเซ็น
อืม
เซ็นแล้วก็สแกนลายเซ็นก็คือทุกอย่างก็คือเป็นการส่งไปทางอีเมล
อืม ครับอืม
แล้วเราก็รอ รอสักอาทิตย์หนึ่งอะนะคะ
อืม
เขาถึงจะส่งอีเมลกลับมา
อืมอืม อืม
ก็จะเป็นจะเป็นเอ่อให้ให้เราเห็นว่า ballot มันเป็นแบบนี้ ซึ่งเราก็ไม่ได้แค่เลือกประธานาธิบดีนะคะในในใน
อืม ใช่สิใช่สิ เออเขาเรียกอะไรสสสวนี่ใช่ไหม
ballot นั้น นะคะ มีสสสวด้วย
เอออืมอืม
ใช่ ก็เอ่ออันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งที่กี้ลุ้นก็คืออยากจะให้ว่า Senate จะไปเป็นของใคร
ใช่ใช่
แต่ก็จะอยู่ที่เดิมก็เป็นของ Republican
ดูเหมือนใช่ใช่รู้สึกว่าจะเสียไปสองได้มาสองก็เลยเท่าทุนเท่าเดิมใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วก็นิกกี้โหวตให้ใครอ่ะ
ก็ทุกอย่างเหมือนเดิม House
แล้วนิกกี้โหวตให้ใครอ่ะ senator รัฐ
ใคร
ลุยอิลลินอยเนี่ยนะ
อ๋อ เอ่อจำไม่ได้ค่ะจำชื่อไม่ได้เพราะว่า
เป็นเดโมแครต อืมได้ได้ชนะไหม
เป็นเดโมแครตค่ะ
ได้ชนะไหมครับที่
เอ่ออิลลินอยอะคะ
อืมยัง
ไม่ได้ยังไม่ไม่ได้ดูว่าได้หรือเปล่า
ยังไม่รู้ใช่ไหม ครับ
<laughs> ว่าจะดู
แล้วตรงกาเนี่ยตรงกาตรงกาบัตรระหว่างทรัมป์กับไบเดนเนี่ยมันเป็นยังไงมันมีเป็นสองชื่อ
ไบเดนกับทรัมป์ ทรัมป์
มันเป็นยังไง
เอ่อรู้สึกว่าไบเดนคามาลาแฮร์ริสจะ
อ๋อเป็นคู่หนึ่ง
เป็นอันที่หนึ่ง
อ๋อเบอร์
หนึ่งแล้วก็สองก็เป็นทรัมป์เพนส์
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็สามก็จะเป็น Senator
อ่าเออแล้วก็
ค่ะ
house
แล้วก็สี่ลงมา
house house
ค่ะ แต่แต่ว่า president ใช่ president of the United States เนี่ยก็จะมีหลาย ๆ ชื่อเลยนะคะ คือลงไปยาวเลยรู้สึกคันเยเวสก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่กี้ไม่ได้อ่านไปถึงตรงนั้น <laughs> ก็ก็จะแล้วแล้วการการการนี่ก็คือจะต้องไม่ได้เป็นติ๊กหรือเป็นเป็นกากบาทนะคะคือเราต้องวงเป็นสี
ใช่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  ใช่ใช่ <laughs> ใช่
ink สีดำแล้วก็วงเป็นเอ่อ circle color the dots อะค่ะ ก็คือ fill in the dots
อ๋อ อ๋อฟิลินดอสเพราะเขาจะใช้คอมพิวเตอร์นับมั้ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าอ่าใช่ใช่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันมันจะใช่
ใช่อืม
ค่ะ แล้วก็แล้วก็ต้อง
แล้วเราอืมแล้วมันมีมันมีซองสองชั้นใช่ไหมเท่าที่ผมอ่านเจอเจอเนี่ยซองอ่ะ
เอ่อมันมันมีสองอย่างใช่มันเป็นซองสองชั้น คือพอเราอันนั้นปุ๊บเราก็ใส่ไปในอีกซองหนึ่ง
เออใช่
ค่ะ แล้วเราก็ปิดแล้วเราก็ต้องเซ็นปิดทับซองนั้น
ถูกต้อง
คือขั้นตอนมันเยอะมากเพราะฉะนั้น
เยอะเยอะใช่
การนับมันก็จะช้า
อืม
ซึ่งต้องต้องใจเย็นๆคือ
ครับเพราะว่าผมมานั่งคิดนะมันต้องฉีกใช่ไหมมันต้องมันนับตอนนับคะแนนมันต้องฉีกฉีกสองซองใหญ่อีกอันหนึ่งแล้วก็เปิดซองอีกซองหนึ่งที่เราใส่บัตรเลือกตั้งเรา
คือ ค่ะ ใช่ค่ะ ฉีก ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไอ้ซองนั้นต้องมีลายเซ็นด้วยนะต้องมีลายเซ็นด้วยนะใช่ไหมอ๋อ
อันนี้อันนี้แล้วนี่คือ ลายเซ็นใช่ค่ะ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
โอ้แล้วข้างในข้างในก็จะเป็นตัวพิมพ์เหมือนพาสปอร์ตเลยค่ะ เป็นพิมพ์คือมันไม่มีทางที่จะเป็น mail fraud ได้เลย ไม่มีทางที่จะโกงได้หรือว่าเป็นเป็นอันปลอม
โกงได้เลยใช่ไหมอ๋อ
เพราะว่ามันข้างในมันพิมพ์มาแบบเหมือนแบงค์เลยอะค่ะ
เออ
คุณสุทธิชัยแล้ว
อ๋อเพราะว่า
เพราะ
อืม
ใช่
อืม
แต่แต่ที่เขาบอกนะคะว่าวันมันจะเป็นเหมือนเออเขาเรียกว่าอะไรนะคะเมื่อกี้กี้ไปดูมาแล้วก็ศัพท์นี้มันก็
อืม
มันก็ถูกจริงๆ the red mirage
Red Mirage เออ
ก็คือ ใช่ คือมันจะมันจะเอ่อเดะไปที่ทรัมป์เยอะมาก เพราะว่าเขาจะไปโหวตด้วยตัวเอง
ครับ
on November third
ครับ
แต่พวก mail in เนี่ยส่วนใหญ่
อืม
ซะส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นไบเดน
อืมอืม
ค่ะ
คือไอ้ Red Mirage เนี่ย Red Red Mirage หรือว่า
ก็มันจะค่อยๆ มา
Blue Mirage เนี่ยมันแปลว่าเป็นภาพลวงตา เพราะว่าถ้า
ค่ะมันจะแดง
อ่าคือมันจะแดงแจ๋ก่อน เพราะว่าคะแนนที่เริ่มนับเนี่ยจะนับจากคะแนนที่ไปหย่อนบัตรเอง
เขาจะนับอันนั้นก่อน
ฉะนั้นช่วง อ่านับอันก่อน ฉะนั้นมันก็จะมาทรัมป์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 มา มันก็จะนำมา
ทำทำทำ
ใช่ไหมเสร็จแล้วพอมาถึงบัตรที่มาจากไปรษณีย์เปิดซองเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นสีฟ้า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 
ค่ะ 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 แล้วก็ไบเดนไบเดนไบเดน
เพราะว่ามันจะเป็นไบเดนไบเดนมา ฉะนั้นมันต้องดูจบให้ได้จบก่อน
ค่ะ
แต่ทรัมป์เนี่ยประกาศเมื่อบ่ายนี้เวลาบ้านเราว่า พอแล้วไม่นับแล้ว
ใช่
นะ
ไม่นับแล้ว
<laughs> เพราะว่า
ฉลองกันได้แล้ว
เออฉลองได้แล้วเนี่ยนะ เพราะว่าทรัมป์เนี่ยไม่ต้องการให้นับให้หมด เพราะว่าถ้านับหมดมันยังมีไบเดนมาอีกจำนวนหนึ่งไง
ค่ะ
นี่คือปัญหา
โอ้มาอีกเยอะค่ะ
ใช่ไหมอ่า
มาอีกเยอะ อย่างอย่างที่เราเมื่อกี้ที่คุณสุทธิชัยบอกอะนะคะเราต้องดูอะไรนะคะ
<laughs> ครับ
มิชิแกน วิสคอนซิน
ใช่จอร์เจีย
จอร์เจีย
อืมใช่อืมอืม
นะคะ แล้วแล้วโอบามาก็ไปไป
อืม
gave a great speech ที่จอร์เจีย
จอร์เจียแอตแลนตาใช่ใช่แอตแลนตาจอร์เจีย
แอตแลนตาจอร์เจีย
ใช่ใช่ใช่อ๋อนี่ติดตามขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ น่า น่าจะโอ้ย
โอ้นี่ติดตามข่าวละเอียดมากเลยนะเนี่ยเออ
ไม่ทำอะไรเลยค่ะช่วงนี้
ไม่ได้ <laughs> เออเห็นไหมมีคนสงสัยว่าเอ๊ะนิกกี้นี่เอ่อสนใจการเมืองอเมริกันขนาดนี้เลยเหรอบอกใช่แล้วไม่ใช่สนใจการเมืองอเมริกันอย่างเดียวนะสนใจการเมืองไทยด้วยเออแต่ไม่วิจารณ์แต่ไม่วิจารณ์ใช่ไหม
ค่ะ <laughs> อันนี้ อันนี้ไม่เป็นไร อันนี้เอาไว้ให้คุณสุทธิชัยกับพี่ทอมแล้วกันนะคะ
<laughs> เออ
วันนี้ดูดูที่คุยกันก็สนุกดีค่ะ ที่พี่ทอมบอกว่าอะไรนะคะ
อืม
make make China great again นะ
Good again ใช่ใช่ใช่เพราะบอกว่าถ้าหากพี่ทรัมป์กลับมารอบสองเนี่ยโอ้โหดูไม่จืดเลย
ค่ะ make China great again
ดูไม่จืดเลยดูไม่จืดเลยฉะนั้นก็เป็นอีกวันหนึ่งที่นิกกี้หัวใจวายหลายรอบเพราะติดตามข่าวคะแนนเลือกตั้งระหว่างทรัมป์กับไบเดนยังมีโอกาสนะไบเดนยังมีสิทธิชนะนะแต่ว่าจะน่าหวาดเสียวมากว่าคะแนนมันจะ
oh my goodness คือคือถึง
อืม
ขอขอโทษค่ะเชิญค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับก็
อ๋อ มัน delay นิดหน่อย
ใช่เชิญเลยครับว่า
ค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนิกกี้ฐานะเป็นชาวอเมริกันคิดยังไงต่อไป
ก็เราก็ต้องเอ่อยอมรับในผลตัดสินของประชาชนนะคะถ้า
อืม
ถ้าทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีอีกสี่ปีต่อไปเนี่ยก็เราก็ต้อง
อืม อืม
เอ่อเข้าใจว่า
อืม
อเมริกาคือมาในทิศทางนี้แล้ว
อืม
สิ่งที่คนอเมริกันที่เป็นเอ่อเสียงมากกว่า
ครับ
เห็นที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นเอ่อ economy ปากท้องความเป็นอยู่
อืม อืมอืม
นะคะ ส่วนไบเดนที่เขาแคมเปญเรื่องเอ่อ bring back the soul of the nation bring back อะไรพวกนี้แล้วเป็นพวก healthcare
อืม
เอ่อ climate อะไรพวกนี้แล้ว globalization
อืม อืมอืม
เอ่อการที่ไปเป็นพันธมิตรกับเอ่อ
อืม
you know ประเทศพันธมิตรทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ไม่ได้สำคัญสำหรับคนอเมริกาสัก
อืม
ส่วนใหญ่
อืมอืมใช่ใช่
ค่ะ ก็เราก็เราก็ต้อง
อืม
ก็โอเคก็ต้องยอมรับกับกับการเลือกตั้งครั้งนี้
และถ้าประชาชนคนอเมริกันต้องการอย่างนี้เราก็ต้องยอมรับแต่ว่าเราก็จะต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
นะครับ
<laughs> ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับนิกกี้ครับที่มาเล่าให้ฟังในฐานะเป็นชาวอเมริกันเนี่ยนะเออครับที่พูดไทยได้ที่พูดไทยได้ชาวอเมริกันที่พูดไทยได้ครับขอบคุณมากครับแล้วก็พบกันนะครับ
ขอบคุณมาก ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะคุณสุทธิชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดยแอป Blockdit ฟังพอดแคสต์ใน Blockdit ความคิดจะไม่ติดอยู่บนถนนบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทางทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.